สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวแล้วก็เปรียบเทียบรองเท้า สอง คู่นี้ครับ Prime X Strung หนึ่ง แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ Prime X Strung สอง นะครับ รองเท้าทั้ง สอง คู่นี้ถือว่าเป็นรองเท้าที่อัดแน่นมาด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ใส่เข้ามาเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้โฟมที่มีส้นสูงถึง ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ห้าสิบมิลลิเมตรทั้ง สอง คู่นะครับ แล้วก็ในรุ่นหนึ่งนี้มีแท่ง Energy Rod นะครับ แทรกเข้ามาบริเวณกลาง midsole นะครับ แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนอีกหนึ่งแผ่นบริเวณหน้าเท้านะครับ ส่วนรุ่นที่ สอง นี้เขาเอาแท่ง Energy Rod ออกไปแล้ว แล้วก็มีการแทรกแผ่นคาร์บอนเข้ามา สอง แผ่นนะครับ คือทั้ง สอง คู่นี้เป็นรุ่น หนึ่ง รุ่น สอง นะครับ ของ Prime X Strung นะครับ feel การวิ่งของทั้ง สอง คู่นี้โดยรวมเลยนะครับ ต้องบอกว่าแตกต่างกันเยอะนะครับ เหมือนเป็น Major Change เลยนะครับ ในรุ่น สอง นี้มีการพัฒนาปรับปรุงไปจากรุ่น หนึ่ง ผมถือว่าพัฒนาไปเยอะเลยนะครับ เรามาไล่กันทีละชิ้นส่วนเลยนะครับว่าใน สอง รุ่นนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ หน้าผ้าเป็นหน้าผ้า Strung นะครับ มีลักษณะตามที่เห็นนะครับ มันเป็นผ้าที่ว่าค่อนข้างหนานะครับ เป็นวัสดุรีไซเคิลนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นเส้นด้ายเนี่ยครับ โดยรอบผมไม่แน่ใจว่าเพื่อประการใดเพื่อเหตุผลอะไรนะครับ มีรูระบายอากาศเล็กๆนะครับ ที่บริเวณหน้าผ้านะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างนะครับของทั้งสองรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งจะมีรูพรุนรูระบายอากาศมากกว่า แล้วก็มีความนิ่มนะครับ ความนุ่มของหน้าผ้าดีกว่ารุ่นสอง รุ่นสอง จะรู้สึกมันแข็งๆสากๆกว่านะครับ การระบายอากาศของทั้งสองรุ่นผมถือว่าดีนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งสองรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งจะรู้สึกว่าระบายอากาศดีกว่ารุ่นสองเล็กน้อยนะครับ ส่วนลิ้นรองเท้านะครับ แล้วก็รูร้อยเชือกก็จะออกแบบมาต่างกันนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นห่วงร้อยเชือกบริเวณขอบของผ้า upper ด้านบนนะครับ แล้วก็มีลิ้นแบบบางๆนะครับ ส่วนรุ่นนี้มีลิ้นรองเท้าที่ว่าเชื่อมติดอยู่กับโครงรองเท้านะครับ รุ่นนี้ไม่มีรู runner loop มาให้นะครับ ส่วนรุ่นนี้มีรู runner loop มาให้นะครับ การล็อกความกระชับข้อเท้ารุ่นนี้ดีกว่านะครับ รุ่นนี้มีรู runner loop มาให้นะครับ พอเราผูกเชือกที่รูนี้นะครับ ก็จะรู้สึกล็อกกระชับข้อเท้าดีกว่านะครับ โครงรองเท้าด้านหลังของทั้งสองรุ่นเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ คือยกมาสักอันหนึ่งรุ่นนี้ก็มีความแข็งแรงประมาณนี้นะครับ มีนวมบุข้อเท้าซ้ายขวาเหมือนกันเลยครับ ทั้งสองรุ่นนี้มีนวมบุข้อเท้าซ้ายขวาเหมือนกัน โครงมีความแข็งแรงพอๆกัน แต่รุ่นนี้ไม่มีรู runner loop มาให้นะครับ เพราะฉะนั้นการล็อกกระชับข้อเท้าของรุ่นนี้นะครับ สู้รุ่นหนึ่งไม่ได้นะครับ ความสบายในการสวมใส่นะครับในส่วนของผ้า upper ผมมองว่ารุ่นหนึ่งใส่สบายกว่า รุ่นหนึ่งให้ความสบายกว่า ส่วนรุ่นนี้ มันจะให้ feel ไปอีกแบบหนึ่งมันจะให้ ความกระชับนะครับ มันจะให้ความกระชับมากกว่า มันกระชับบริเวณด้านหน้านะครับ แต่ว่า ข้อเท้าบริเวณ โครงด้านหลังเนี่ยมันไม่กระชับเท่าด้านหน้านะครับ ก็จะให้ feel ที่ มัน แปลกๆนะครับ หน้ากระชับแต่หลังไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ แต่ว่ารุ่นนี้โดยรวมคือโดยรวมทั้งหมดเลยคือสวมใส่สบายนะครับ โครงด้านหลังก็กระชับดีนะครับ แผ่น insole นะครับ แผ่น insole ของทั้งสองรุ่นเนี่ยเหมือนกันนะครับ คือแปะติดกาวมานะครับ กับพื้นรองเท้าด้านในก็จะมีลักษณะตามที่เห็นนะครับ เป็นแผ่น โฟมนะครับ หนาประมาณสามมิลลิเมตรนะครับ อันนี้นะครับของรุ่นแรกนะครับ ส่วนรุ่นสองก็เหมือนกัน แต่ว่าแปะกาวมาเนี่ยนะครับ ขออนุญาตไม่แกะนะครับ แผ่น insole เนี่ย เรื่อง ปัญหาบาดกัดเสียดสี ผมเจอในรุ่นแรกมันมีปัญหาประมาณว่า พอเราใส่รองเท้า พอผมนะใส่รองเท้าแล้ววิ่งไปสักพักรู้สึกว่า มันมีการเสียดสีระหว่าง ไม่แน่ใจว่าแผ่น insole นะครับ หรือว่าโครงรองเท้าด้านในนะครับ เสียดสีกับอุ้งเท้าฝ่าเท้าของผมนะครับ แล้วก็เสียดสีทั้งสองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ มีปัญหาเสียดสีนะครับ อุ้งเท้า ส่วนรุ่นสองนี่ไม่เจอนะครับ รุ่นสองไม่เจอไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ มีอะไรอีกก็มีโฟมนะครับ โฟม midsole โฟม midsole ของรุ่นนี้นะครับ ให้ feel ที่นุ่มแน่นนะครับ นุ่มแน่น ส่วนรุ่นนี้ให้ feel ที่ แน่นขึ้นนะครับ ให้ feel ที่แน่นขึ้น รุ่นนี้ มี drop เก้ามิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้า สี่สิบเอ็ด ส้น ห้าสิบ ส่วนรุ่นนี้ drop เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ด้านหน้า สี่สิบสาม ส้น ห้าสิบ ส้นนี่สูงเท่ากันนะครับ ส่วนน้ำหนัก น้ำหนักอันเนี้ยแตกต่าง รุ่นแรก รุ่นแรกว่าหนักแล้วนะ รุ่นแรก สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ รุ่นนี้ สามร้อยสามสิบ กรัม รองเท้าทั้งคู่ไซส์ สิบ ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปดเซนติเมตร สองร้อยแปดสิบ กรัม รุ่นนี้ สามร้อยสามสิบ กรัมนะครับ การเลือกไซส์ การเลือกไซส์ผมถือว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นรองเท้าตรงไซส์นะครับ สามารถเลือกตรงไซส์ได้เลยนะครับ มันมีมิติความยาวความกว้างที่ สวมใส่สบายทั้งคู่นะครับ ความยาวปกติความกว้างก็ปกตินะครับผม ส่วนราคาป้าย ราคาป้ายทั้งคู่เนี่ย รุนแรงอยู่นะครับ ราคาทั้งคู่ราคาป้าย เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าหาส่วนลดอะไรได้ ส่วนใหญ่จะมีส่วนลดอยู่ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน กลางๆนะครับ แต่ว่าถ้าหาตามช่องทางอื่น เช่นว่าร้าน pre-order อะไรพวกนี้ผมเห็นอยู่ราคาประมาณสัก เจ็ดพัน ต้นๆ ถึง เจ็ดพัน กลางๆนะครับผม โฟมเมื่อกี้ติดอยู่ที่โฟมโฟมรุ่นนี้นุ่มแน่นนะครับนุ่มแน่นส่วนรุ่นนี้ มีความแน่นมากขึ้นนะครับโฟมของรุ่นนี้นุ่มแน่นใช่ไหมครับมันมีแรงดีดเด้ง แรงส่งที่เยอะนะครับบวกกับแท่ง Energy Rod แล้วก็ แผ่นคาร์บอนด้านหน้าก็จะมีแรงส่งที่มันรู้สึกว่า ส่งแรงนะครับแต่ว่าปัญหาของรุ่นนี้คืออะไร <laughs> ปัญหาของรุ่นนี้คือมันเป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยมั่นคงนักนะครับ พอใส่แล้วมันรู้สึกว่า มันพาเท้าล้มนอกอ่ะมันพาล้มนอกแบบนี้ครับคือ ต้องเท้าความนิดนึงจาก Prime X รุ่นแรกเลยก่อนรุ่นนี้นะครับรุ่นแรกเนี่ยมีปัญหาพาเท้าล้มนอกเหมือนกันแล้วก็ล้มหนักกว่า รุ่นนี้อีกนะครับรุ่นรุ่นนี้ Strung หนึ่งเนี่ย มันล้มนอกน้อยลงนะครับรุ่นนู้น ล้มนอกมากกว่าแล้วก็มั่นคงน้อยกว่า รุ่นนี้ พัฒนาปรับปรุงดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังเจอปัญหาพาเท้าล้มนอกนะครับคือไม่ว่าคุณจะลงเท้า ด้วยส้นด้วยกลางด้วยหน้าเท้านะครับคือ ไม่ว่าจะลงยังไงคือเท้ามันล้มนอกตลอดนะครับล้มนอกแล้วทีเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงแล้วบางทีรู้สึกว่า มันอาจจะทำให้เท้าพลิกอะครับคือรุ่นนี้ครับข้อด้อยของมันก็คือ ความมั่นคงนะครับความมั่นคง ยังไม่ดีนักแต่ว่ารุ่นนี้เขาปรับปรุงมาแล้วนะครับรุ่นนี้ ความมั่นคงถือว่าโอเคแล้วนะครับรองเท้าสมดุลนะครับซ้ายขวา พอใส่วิ่งแล้วเนี่ย มันหนักก็จริงแต่ว่ารองเท้ามันมั่นคงมากนะครับแล้วก็ โฟมส่วนส้นนะครับโฟมส่วนส้นของรุ่นนี้ นุ่มนะครับนุ่มมากในขณะที่กลางเท้าเนี่ยแน่น แต่ส้นเนี่ยนุ่มนะครับนุ่มมากกว่ารุ่นแรกอีกนะครับรุ่นแรกเนี่ย โฟมมันค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันความนุ่มแน่นมันไล่เลี่ยกันนะครับผมโฟมรุ่นสองมัน นุ่มกว่านะครับส่วนส้นนะครับในขณะที่กลางเท้าแน่นนะครับแน่นแน่นแน่นมากเลยแน่นมากเลยมีความนุ่มนิดหน่อยนะครับแล้วก็ หน้าเท้าของรุ่นนี้มันมีความเชิดมากนะครับเวลาเราลงเท้าแล้วรู้สึกว่าเวลาเท้ากลิ้งไปด้านหน้าเนี่ยมันหักแบบนี้เลยแล้วก็มันส่งไปรุ่นนี้ก็จะให้ฟีลการวิ่งที่ มันแตกต่างจากรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะรู้สึกว่าลงตะปบอะไรดีกว่าในขณะที่รุ่นนี้กลิ้งกลิ้งไหลๆลงเท้า ลงเท้าง่ายกว่านะรุ่นแรกลงเท้าง่ายกว่า เพียงแค่ว่ามันพาเท้าล้มนอกนะครับส่วนรุ่นนี้นะครับตะปบลงกลางดีกว่านะครับ ผมมีแรงดีดเด้งที่สูงนะครับโดยเฉพาะ บริเวณนี้ครับบริเวณจมูกเท้ารู้สึกว่ามันหักแบบนี้เวลาเราลงเท้าเวลาเรากลิ้งเท้าจากกลางมาหน้ามันหักแล้วก็ ถ้าเราลงหน้าเท้าก็รู้สึกว่ามันมีแรงดีดเด้งที่สูงนะครับคือลงส่วนไหนก็ ทำได้ดีนะครับรองเท้าทั้งสองคู่อ่ะผมว่าลงตรงไหนก็ทำได้ดีนะครับเพียงแค่ว่ารุ่นนี้ มันนุ่มมันนุ่มกว่าก็จริงแต่ว่า ปัญหาของมันก็คือ พาเท้าล้มนอกนะครับคือ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมออกแบบมารุ่น Prime X ตัวแรกแล้วก็ Strung หนึ่งเนี่ยออกแบบมาแล้วแบบพาเท้าล้มนอกคือมันต้อง control มันต้องควบคุมนะครับการวิ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่ารองเท้ามันดีนะครับผมใช้ตั้งแต่รุ่นแรกเลยแล้วก็ขายไปแล้วแล้วก็ตอนนี้มีสองคู่นี้เนี่ยครับ คือรุ่นแรกก็วิ่งดีวิ่งสนุกนะครับแต่ว่ามันล้มนอกแล้วมันล้มนอกมากแล้วก็รุ่นนั้นรู้สึกว่ายกขาสูงยกขายากนะครับถ้ายกขาต่ำ ก็รู้สึกว่ามันจะ รองเท้าพาลากพื้นแต่ในรุ่นนี้ไม่เจอนะครับ ก็ออกแบบไม่รู้ออกแบบยังไงแต่รู้สึกว่าออกแบบดีขึ้นนะครับปัญหาเท้าลากขณะวิ่งเนี่ยไม่เจอนะครับแล้วก็ยกขาง่ายขึ้น รุ่นนี้นะครับเหมือนจะหนักนะครับเหมือนจะหนักแต่พอวิ่งแล้วรู้สึกว่ามัน มันควงมันส่งขาดีมันรู้สึกว่าใช้น้ำหนักใช้แรงเหวี่ยงจาก น้ำหนักรองเท้านะครับในการควงในการส่งแล้วก็มันมีแรง ดีดเด้งที่สูงนะครับก็คงเป็น feel ของรุ่นนี้นะครับโดย ส่วนตัวและทั้งสองรุ่นเนี่ย ผมชอบรุ่นนี้มากกว่ารุ่นนี้วิ่งสนุกกว่านะครับรุ่นนี้ออกแบบมาแล้วก็รู้สึกว่า วิ่งตบลงกลางเท้าอะไรเงี้ยมันมีแรงดีดเด้งที่สูงกว่านะครับค่อนข้างชัดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า เขาถอด แท่ง Energy Rod ออกไปนะครับแล้วก็ใส่แผ่นคาร์บอนเข้ามาสองแผ่นแล้ว คิดว่านะครับก็คงคิดว่ามันมีผลเรื่องของแรงดีดเด้งนะครับแล้วก็ ปรับโฟมนะครับน่าจะปรับโฟมให้มันแน่นขึ้นนะครับมีแรงส่งที่มันมากขึ้นนะครับก็เป็น feel ที่มันแตกต่างกันของสองคู่นี้นะครับ ความสบายในการสวมใส่นะครับความสบายในการสวมใส่ คิดว่ารุ่นหนึ่งสบายกว่ารุ่นหนึ่งมีผ้าที่มันนิ่มกว่ารุ่นสองมีผ้าที่มันรู้สึกว่าแข็งกว่าหน่อยนึงแล้วก็รูปทรงของรุ่นหนึ่งเนี่ยมันไม่กระชับมันออกแนวแบบใส่สบายสบายมากกว่ามันไม่โอบรัด มากเหมือนรุ่นสองครับรุ่นสองมันรู้สึกผ้ามันโอบรัดกว่านะครับ รุ่นหนึ่งก็จะให้ feel ที่มันสบายกว่านะครับผม บริเวณล็อกข้อเท้าบอกแล้วใช่ไหมครับรุ่นนี้ล็อกข้อเท้าดีกว่ารุ่นนี้ล็อกไม่ค่อยดีแล้วก็ปัญหาบาดกัดเสียดสีเนี่ยมันเจอกันคนละที่รุ่นนี้เจอที่บริเวณ บริเวณอุ้งเท้านะครับบริเวณด้านใน ด้านในรองเท้าผมเจอบริเวณอุ้งเท้าทั้งด้านซ้ายด้านขวาส่วนรุ่นนี้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับปัญหามันอยู่ตรงที่แถบพลาสติกที่รูร้อยเชือกตรงนี้ครับตรงนี้เป็น เป็นตะเข็บนะครับแล้วก็มันแหลมขึ้นมาแล้วมัน บาดเสียดสีกับ บริเวณข้อเท้านะครับ เนี่ยมันมีทั้ง ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับก็รู้สึกว่าตรงเนี้ย วิ่งวิ่งไปแล้วเรารู้สึกรำคาญนะครับมันบาดเสียดสี ข้อเท้าเรานะครับผม การยึดเกาะความมั่นคงการยึดเกาะผมมองว่าทั้งสองรุ่นนะครับใช้ยาง Continental นะครับยาง Outsole Continental ถึงจะรูปทรง pattern คนละแบบแต่ก็ ให้การยึดเกาะที่ดีทั้งคู่นะครับ ความมั่นคง ความมั่นคงต้องบอกว่ารุ่นนี้ดีกว่าชัดเจนนะครับ พัฒนาไม่มีปัญหาเท้าล้มเท้าพลิกแล้วนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับพาเท้าล้มนอกนะครับ การระบายอากาศ ผมยกให้รุ่นนี้ดีกว่าหน่อย รุ่นนี้มีรูพรุนเหมือนจะมากกว่า แล้วก็ ผ้ามันนิ่มกว่านะครับ รุ่นนี้มีผ้าที่แข็งกว่า แล้วรู้สึกว่า รูระบายอากาศมันน้อยกว่านะครับผม ส่วนการเร่งทำความเร็ว การเร่งทำความเร็ว ผมมองว่ารุ่นสองพัฒนา ดีขึ้นนะครับ มีน้ำหนักมากกว่าก็จริง แต่ เวลาวิ่ง กันคนละข้างผมใส่คนละข้างแล้วก็วิ่งเปรียบเทียบกัน รุ่นนี้พาพุ่งกว่านะครับ พาพุ่งกว่า รุ่นนี้ว่าดิดเด้งดีแล้วนะครับ แต่ว่า รุ่นสองรองเท้าพาพุ่งมากกว่านะครับผม ต่อไปผมก็จะพูดถึงข้อดีข้อด้อยของรองเท้าทั้งสองรุ่นนะครับ ขอเริ่มที่ ข้อดีของรุ่นแรกนี้ก่อนนะครับ ข้อดีก็คือเป็นรองเท้าที่มีโฟมนุ่มแน่นนะครับ วิ่งสบายนะครับ ผมมีแรง ดีดเด้งที่สูงนะครับ มีความโกงที่สูงนะครับ ล็อกข้อเท้าอะไรตรงนี้ดีนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของรุ่นแรกนะครับ ส่วนข้อดีของรุ่นนี้ก็คือเป็นรองเท้าที่พัฒนานะครับ เรื่องโฟมวิ่งสนุกมากขึ้นนะครับ มีแรงดีดเด้งที่ผมรู้สึกว่า มันเหนือชั้นขึ้นไปอีกจากรุ่นสตรังหนึ่งนะครับ ข้อดีข้อต่อไปก็คือรองเท้ามีความมั่นคงนะครับ มีความมั่นคงแล้วรุ่นนี้ รุ่นสตรังหนึ่งยังมีปัญหาพาเท้าล้มนอก แต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับ รุ่นนี้ มั่นคงนะครับผม ความโกงนะครับ ไม่ต้องพูดถึงโกงแน่นอนนะครับผม ส้นเท้านะครับ โฟมช่วงส้นเท้าก็นุ่มขึ้นจากรุ่นแรกนะครับ รู้สึกว่า รองเท้าได้นุ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งถ่ายแรงได้ดีขึ้นนะครับผม มาที่ข้อด้อยของทั้งสองรุ่นนะครับ ก็เริ่มที่รุ่นแรกนี้ก่อนนะครับ รุ่นแรก หลักๆเลยคือพาเท้าล้มนอกนะครับ รุ่นนี้พาเท้าล้มนอกนะครับผม แล้วก็ ขาดความมั่นคงนะครับ ก็ถือว่าก็เป็นรองเท้าที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นักนะครับ ต้อง ประคองดีๆนะครับ ต้องคุมสติดีๆนะครับ ต้องระวัง เพราะว่าบางทีอาจจะเจอ บางช็อตเนี่ยอาจจะเจอพาเท้าพลิก ผมก็เจอมาแล้วนะครับ ส่วนข้อด้อยอื่นคือราคามันแพงนะครับ ราคาป้าย เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับผม แล้วก็ ข้อด้อยอีกข้อหนึ่งคือ ปัญหาบาดกัดเสียดสีบริเวณภายในรองเท้านะครับ ที่มีต่ออุ้งเท้าฝ่าเท้านะครับ ที่ผมเจอทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับผม ส่วนข้อด้อยของรุ่นสองก็คือ ถ้าไม่ชอบ แน่นๆ คือ คู่เนี้ยโฟมมันแน่นไปนิดนะครับ มันแน่น คือ ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะนุ่มเหมือนเดิมนะ แต่ตกลงมันแน่นไปนิด แต่ถ้าคนชอบแน่นๆมันก็โอเค แต่ถ้าคนไม่ชอบแน่นรู้สึกว่า โฟมมันแน่นขึ้นนะครับ รองเท้ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ กรัมนะครับผม ส้นนะครับบริเวณส้นบริเวณข้อเท้าด้านหลังเนี่ยมันไม่ค่อยเกาะมันไม่ค่อยกระชับกับข้อเท้าเรานะครับผมส่วนข้อเสียอื่นคือบริเวณ ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยมีเสียดสีกับข้อเท้าของเราเนี่ยครับ น้ำหนักใช่ไหมครับน้ำหนัก น้ำหนักหนักกว่ารุ่นแรก ห้าสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ข้อด้อยอีกข้อหนึ่งก็คือราคานะครับ ราคาแพง เก้าพันสี่ร้อย บาท เท่ารุ่นแรกเลยนะครับ ก็เป็นข้อด้อยของรุ่นนี้นะครับ คงมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปรีวิว Prime X Strung หนึ่ง แล้วก็ Prime X Strung สอง นะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่กับคลิปรีวิวต่อไป ขอเพื่อนๆช่วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมายิกแลนด์ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่กับรองเท้ารีวิวคู่ต่อไปครับผม สวัสดีครับ